เรียนท่านดร.วิริยพรนะครับ สวัสดีเพื่อนๆครุศาสตร์อุตสาหกรรมระดับปริญญาโทนะครับรุ่นที่ 13 วันนี้กับผมนายนพพงศ์ศรีวงศ์คำนะครับตัวแทนกลุ่มของอาชีวศึกษาได้มาทำการสัมภาษณ์เรื่องของปัจจัยความสำเร็จในการวางแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีนะครับได้มาสัมภาษณ์สอบถามท่าน รองผู้อำนวยการท่านสุรชัยเสาหงส์ นะครับเพื่อท่านรองผู้อำนวยการฝ่าย พัฒนากิจการนักเรียนศึกษานะครับในเรื่องของเกี่ยวกับหลักสูตร ในการที่กำหนดไว้ของวิทยาลัยนะครับครับสวัสดีครับ ในส่วนของ การที่มาในวันนี้ก็จะได้สอบถามปัจจัยต่างๆนะครับทางวิทยาลัยได้กำหนดไว้ ผมก็ขอสอบถามในเรื่องแรกเลยนะครับในทางวิทยาลัยนั้นนะครับได้มีหลักการกำหนดนโยบายหรือมีปัจจัยในการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆเพื่อความสำเร็จในการบริหารวิทยาลัยการศึกษาอย่างไรบ้างครับ
ครับก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่ นะครับจะนำเรียนนะครับให้กับนักศึกษา ปริญญาโทได้ทราบนะครับเรื่องของ หลักของการบริหารสถานศึกษา นะครับโดย ลำดับแรกเลยนะครับเราก็จะใช้โมเดลนะครับโมเดลการบริหารงานนะครับที่เราเรียกว่า เป็นโมเดลที่เป็นเรียกว่าเป็น SUNY โมเดลนะครับเป็นโมเดลที่ เรา คิดนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วย strategy เรื่องของกลยุทธ์นะครับเรื่องของ understand การเข้าใจคนนะครับเข้าใจงาน นะครับแล้วก็เรื่องของ network นะครับคือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือแล้วก็ตัว I นั้นเป็น innovation เรื่องของนวัตกรรมนะครับเราก็จะใช้โมเดลนี้ในเรื่องของการบริหารสถานศึกษานะครับ ซึ่งในอันดับแรกเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะนะครับ เริ่มทำแผนกลยุทธ์นะครับเราก็จะต้องมีการทำการวิเคราะห์ นะครับ สภาพ สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สถานศึกษาปัจจัยนะครับที่เป็นปัจจัยที่สนับสนุนนะครับภายในแล้วก็ภายนอกนะครับเพื่อที่จะทำการวิเคราะห์แล้วก็นะครับกำหนดนะครับวิสัยทัศน์นะครับซึ่งในวิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรี นะครับเราได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้มุ่งผลิตพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูง และส่งเสริมนวัตกรรมสู่มาตรฐาน นะครับหลังจากที่เรา วิสัยทัศน์ของวิทยาลัยเราเป็นลักษณะของนะครับมุ่งที่ผลิตกำลังคนนะครับที่มีขีดความสามารถสมรรถนะสูง แล้วก็ส่งเสริมด้านนวัตกรรมนะครับสู่มาตรฐานด้วยนะครับ เราก็จะนะครับเมื่อ เรากำหนดวิสัยทัศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนะครับมาดำเนินการ นะครับในเรื่องของการจัดทำพันธกิจนะครับ ซึ่งในการจัดทำพันธกิจเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องสอดรับนะครับ หรือว่าสอดคล้อง นะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนให้ เป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่เราตั้งเอาไว้ นะครับ ซึ่ง นะครับในเมื่อเราทำการ กำหนดพันธกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในอาชีวศึกษาชลบุรีเราได้กำหนดนะครับพันธกิจไว้นะครับจำนวน8เรื่องที่เราจะต้องดำเนินการนะครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่1ก็คือจัดการเรียนการสอนและฝึกอาชีพ เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพ และสมรรถนะสูงตามความต้องการ ของตลาดแรงงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของพันธกิจข้อที่2ก็คือพัฒนาหลักสูตรในการผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีความทันสมัย สอดคล้องความต้องการของตลาดแรงงาน เชื่อมโยงกับมาตรฐานอาชีพและมาตรฐานสากลนะครับ ส่วน พันธกิจข้อที่3พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะสูงสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาประเทศนะครับ ข้อที่4นะครับ สร้างสรรค์พัฒนางานวิจัยนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ และโครงงานวิชาชีพให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ยกระดับนะครับให้ได้มาตรฐานนะครับ ส่วนข้อ 5 นั้นนะครับเป็นการสร้างภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษากับทุกภาคส่วนทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะครับ ข้อ6นะครับเป็นการจัดการศึกษาภายใต้การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองสถานประกอบการและชุมชนนะครับ ข้อ7นะครับเป็นการบริการวิชาการนะครับวิชาชีพเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมที่ยั่งยืน
ครับ
แล้วก็ข้อสุดท้ายในส่วนของพันธกิจนะครับของวิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีนั้นนะครับพัฒนาระบบบริหารจัดการด้วยการใช้เทคโนโลยีนะครับยึดหลักธรรมาภิบาลและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมภาครัฐ
ครับ
อาชีวศึกษายุคใหม่เพื่อสร้างความมั่นใจ ให้กับชุมชนและผู้มีส่วนได้เสียนะครับตอนนี้ก็เป็นพันธกิจทั้งหมด8ข้อของวิทยาลัย
ครับ
อาชีวศึกษาชลบุรีครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนะครับมา จัดทำนะครับเป้าประสงค์นะครับซึ่งในการจัดทำเป้าประสงค์ นะครับของวิทยาลัยนั้นนะครับเราได้ จัดทำเป้าประสงค์ไว้ทั้งหมดเนี่ย8เรื่องนะครับ8เรื่องใหญ่ๆนะครับก็คือ 1 เรื่องของผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษานะครับจะต้องมีความรู้ทักษะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์มีเจตคติที่ดีเป็นกำลังคน สมรรถนะสูงสอดคล้องความต้องการของตลาดแรงงานและเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
ครับ
นะครับในส่วนของเป้าประสงค์ข้อที่2หลักสูตรต้องได้รับการพัฒนานะครับให้ทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และ ต้อง เป็นไปตามความต้องการของตลาดแรงงาน
ครับ
ด้วยนะครับเชื่อมโยงมาตรฐานอาชีพนะครับตามมาตรฐานสมรรถนะ
ครับ
ต่างๆนะครับ
ครับ
ในส่วนของเป้าประสงค์นะครับในส่วนของข้อที่3นะครับก็คือผู้บริหารครูและบุคลากรมีสมรรถนะสูงทางด้าน hard skill นะครับแล้วก็ soft skill
ครับ
นะครับเป็นแบบอย่างที่ดีมีจรรยาบรรณวิชาชีพและมีทัศนคติเชิงบวกนะครับ
ครับ
ข้อ ถัดไปนะครับก็เป็นข้อที่4นะครับเป็นเรื่องของนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ นะครับงานสร้างสรรค์งานวิจัยและโครงงานวิชาชีพ ได้รับการยกระดับให้มีมาตรฐานนะครับได้รับการรับรองนะครับจาก หน่วยงานหรือองค์กรภายนอก
ครับ
นะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์หรือว่าต่อยอดในการประกอบอาชีพสร้างรายได้ได้นะครับสร้างรายได้ นะครับต่างๆให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ข้อที่5มีภาคีเครือข่ายในการจัดการอาชีวศึกษานะครับทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในภาครัฐ
ครับ
นะครับ แล้วก็ภาคเอกชนทั้งในต่างประเทศแล้วก็ นะครับต่างประเทศนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ส่วนข้อ6นี้ก็จะเป็นเป้าประสงค์ในส่วนเรื่องของการจัดการอาชีวศึกษาในทุกมิติ ให้ได้รับความร่วมมือนะครับจากผู้ปกครองสถานประกอบการชุมชนและก็ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับในส่วนของเรื่องของการ มีส่วนร่วมนะครับหรือว่านะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายทอดความรู้การบริการวิชาการวิชาชีพนะครับนักศึกษาเนี่ยจะต้องมีจิตอาสานะครับเพื่อพัฒนาชุมชนสังคมที่ยั่งยืนแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบนะครับการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับที่มีประสิทธิภาพโดยการใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็ระบบประกันคุณภาพการศึกษา นะครับยึดหลัก ธรรมาภิบาลนะครับแล้วก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการขับเคลื่อน นะครับสามารถยกระดับภาพลักษณ์นะครับอาชีวะยุคใหม่เป็น Smart College นะครับสร้างความ เชื่อมั่นให้กับ
ครับ
นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองสังคมแล้วก็ชุมชนนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนเรื่องของ เป้าประสงค์
ครับผม
นะครับของวิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีนะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นลักษณะของ
ครับ
การ จัดทำโครงการ
อ๋อ
นะครับ ในการจัดทำโครงการเพื่อที่จะ สอดรับนะครับกับ เรื่องของเป้าประสงค์พันธกิจต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ในส่วนของโครงการเนี่ยใน วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีเนี่ยเราถือว่าเป็นสถานศึกษาอาชีวศึกษาขนาดใหญ่
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีโครงการ ต่างๆมากมายที่ส่งเสริมสนับสนุนทำให้ วิสัย ให้เป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์นะครับหรือว่าเหมือนกับ ให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่เราตั้งเอาไว้
เมื่อกี้ผมได้ฟังท่านรองผู้อำนวยการท่านได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การความร่วมมือภาคีสี่ฝ่ายอะไรต่างๆครับนี่คือลักษณะของการที่ เกี่ยวกับมีการมีส่วนร่วมในการจัดแผนใช่ไหมครับท่านรองเราขออนุญาตเล่าในเรื่องของการนำภาคีเหล่านี้มา เข้ามาในวิทยาลัยเพื่อเป็นการส่วนร่วมในการจัดแผนครับ
คราวนี้ในก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ในส่วนของภาคีเครือข่ายเนี่ยนะครับเรามีความร่วมไม้ร่วมมือนะครับกัน หลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความร่วมมือทางด้านการพัฒนาผู้เรียน
ครับ
นะครับการพัฒนาผู้เรียนโดยเริ่มต้นจากตั้งแต่การ พัฒนาหลักสูตร
อ๋อ
นะครับพัฒนาหลักสูตรนะครับเพื่อให้หลักสูตรนั้น
ครับ
นะครับเป็นไปตามความต้องการของสถานประกอบการนะครับ แล้วก็ นอกจากจะ พัฒนาหลักสูตรแล้วนะครับก็ยังมีความร่วมไม้ร่วมมือนะครับที่เชิญ ทางผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านสาขางานต่างๆที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมนะครับมาร่วมในการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ครับ
นะครับลงสู่นักเรียนนักศึกษา
ครับ
นะครับพูดง่ายๆว่ามาเป็น อาจารย์นะครับมาเป็นอาจารย์สอนใน
อ๋อ ผู้เชี่ยวชาญเลย
ห้องเรียนเลย เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มีบางมิติเนี่ยนะครับก็เกิดเขาเรียกว่าห้องเรียนอุตสาหกรรมเกิดขึ้น
อืม
นะครับก็คือ
ครับ
เรียนได้ เรียนได้ทั้งในสถานศึกษา
อ่า
เรียนรู้ได้ทั้งในสถานศึกษาและเรียนรู้ได้ทั้งในสถานประกอบการ
อืม
นะครับซึ่งเรา นอกจากเราจะมีครู
ครับ
นะครับที่เป็น จบ นะครับในสาขาวิชาชีพ
อืม
นะครับที่เป็นครูประจำการของเราแล้วนะครับเรายังมีครูที่เป็นครูภาคอุตสาหกรรม
ครับ โอ้
นะครับครูภาคอุตสาหกรรมมาให้ความรู้นักเรียน เรายังมีครูที่เป็นครู
นี่นะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
โอ
ซึ่งตร้งนี้เราทิ้งไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าครูภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนะครับที่จะทำให้นักเรียนนั้นนะครับนำ
อืมอืมครับ ครับ
องค์ความรู้นะครับที่ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมาต่อยอดในการพัฒนานวัตกรรมมาพัฒนาเทคโนโลยีนะครับเพื่อที่เอาไปใช้ในการ
ครับ
ให้กับชุมชนในการ
เป็นต่อยอดไปอะไรเงี้ย
ต่อยอดให้กับชุมชนครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ OTOP
อ่าฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ
ครับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนอะไรพวกนี้นะครับ
ผลิตภัณฑ์ชุมชน
อืม
นะครับเช่นอย่างเราจะทำอย่างไรถึงจะทำนำเทคโนโลยี นะครับมาใช้นะครับเพื่อที่จะทำให้นะครับ
ครับ อืม
สินค้าหรือว่าการผลิต
ครับ
นะครับการผลิตต่างๆที่เป็นธุรกิจของชุมชนเนี่ยมีความสะดวกสบายขึ้นนะครับจาก โปรเจกต์
ครับ
นะโปรเจกต์ของ นักเรียนอาชีวศึกษาชลบุรี
เป็นการเพิ่มมูลค่าขึ้นไป
เป็นการเพิ่มมูลค่าถูกต้องครับ
ครับครับท่านรองธรชัยครับในข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะสอบถามครับว่าในส่วน สิ่งต่างๆที่ท่านทำทางวิทยาลัยทำมาเนี่ยนะครับท่านพอจะมีข้อเสนอแนะหรือคิดว่าจะมีสิ่งไหนจะเพิ่มเติมได้อีกไหมครับในส่วนที่จะพัฒนากันต่อไปในอนาคตครับ
ก็ในส่วนของ ใน <coughs> ส่วนของการพัฒนาเพิ่มเติม
ครับ
นะครับผม ใน ผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในส่วนของ มุ่งมั่นตั้งใจในส่วนของการที่เราจะนะครับสามารถ ที่จะ จัดการเรียนการสอนนะครับแบบ English โปรแกรมได้ 100%
อ๋อ
นะครับเพราะเรามีความเชื่อว่าอาชีวศึกษาตอนนี้นะครับเราตอบโจทย์ให้กับทางภาคอุตสาหกรรม
อ่า
เราตอบโจทย์ให้กับทางชุมชน
ครับ
และสังคมนะครับโดยเรามีความคาดหวังและมีความเชื่อว่าเราจะพัฒนาในส่วนของ ผลิตและพัฒนากำลังคนที่เป็น กลุ่มชาวต่างชาติ
อ๋อ
นะครับกลุ่มชาวต่างชาติซึ่งอาจจะต้องมีกระบวนการที่ สอนนะครับกระบวนการสอนด้วยรูปแบบ ภาษาอังกฤษ
อ่า
แบบ 100% สื่อสารนะครับเพราะว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า
สื่อสารกันอะไรอย่างนี้ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆเนาะ
เราต้องได้ภาษาเนี่ยไปใช้ในการสื่อสาร
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้ที่นะครับเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้นนะครับก็เป็นชาวต่างชาติซึ่ง
ครับ
เขาก็ใช้ภาษา สากลภาษาอังกฤษนะครับในการสื่อสารซึ่ง บางครั้งที่เขามาทำงานในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาอยากจะต่อยอดอาจจะศึกษาทางด้านอาชีวศึกษาเพิ่มเติมต่อเพิ่มเติมแต่ว่าพอ
อืม ครับ
เขารู้ว่ามีโปรแกรมที่เรียกว่าEnglish โปรแกรมนะครับ English โปรแกรมมีการจัดการเรียนการสอนที่เป็นลักษณะของ ภาษาอังกฤษแบบ 100%ในส่วนของ อาชีวศึกษานะครับเขาก็จะ เข้ามาสมัครเรียนแล้วก็จะเป็นการลักษณะของการตอบโจทย์เพิ่มขีดความสามารถให้กับทาง
ครับ ผู้เรียน
ผู้เรียนที่เป็นชาวต่างชาติครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ผู้เรียนของเราแล้วก็ชุมชนได้ไปต่อยอดได้ไกลเลยครับเรื่องของที่โปรแกรมนะครับเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ครับก็ในส่วนคำถามของผมก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านรองผู้การให้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับทีนี้นะครับเราก็สรุปนิดนึง ครับก็ในส่วนของการสัมภาษณ์นะครับปัจจัยการวางแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาต่างๆของวิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้จากท่านรอง สุรชัยเสาหงส์มากๆเลยนะครับสำหรับกลุ่มผมว่าผมนะครับในส่วนของอาชีวศึกษานะครับก็ได้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ